หากว่าคุณกำลังแค่เราจะเป็นคนไม่ช่วยเขา
พูดไทยได้ไหมครับ เตียงแบบว่าดูแบบนะฮะมันใหญ่โตขาเตียงคุณผู้ชมขาเตียงแน่นแน่นอนครับ
ใช่
ไม่หักแน่นอนนะลูกฉันเกิดบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่แสดงความเป็นเจ้าของ
ดี คุณธัญญาเหมือนตั้งท้องละ
อือฮึ
ใช่ไหมน้องธัญญาตั้งท้องแล้วแบบแล้วก็แทงลูกต้องมีออกซิเจนไว้
ค่ะ อันนี้เพราะว่า
เชื่อแล้วว่าทำการปั๊มจนมันเหนื่อยมาก มีช่วงหนึ่งจำได้ว่าเป๊กก็อยากจะเริ่มอยากจะมีลูกพอแต่งงานแล้วก็อยากจะมีลูกธัญญาก็ไม่ยอมหยุดเล่นละครจนกระทั่งมีช่วงหนึ่งแบบว่า
อือฮึ
คุณธัญญาเหมือนตั้งท้องละ
อือฮึ
ใช่ไหมน้องธัญญาตั้งท้องแล้วแบบ
ค่ะ
แล้วก็แทงลูกไปอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะตอนนี้คิดว่าเกี่ยวกับการที่เราทำงานหนักเกินไปปะ
ใช่ ก็ คือตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
คือพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งใจเลยว่าเราจะแบบจะมีลูกอะไรเงี้ยเผอิญว่าเราท้องขณะที่เราถ่ายละคร
อืม
แล้วพอก็ท้องได้ประมาณแค่2 เดือนนะคะแล้วก็หลุด เพราะฉะนั้นเราก็เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะการถ่ายละคร
อืม
หลังจากนั้นมา ก็ท้องอีกก็แท้งอีก
อืม
พออีกทีนึงก็เลยแบบกลายเป็นไปทำหลอดแก้วแล้วก็หยุดงานปีหนึ่งเลยอะไม่ทำงาน
อืม
ก็ไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ
ก็ไม่สำเร็จ
ก็หลุดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแท้ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวเรามากกว่าคือแบบคนที่เขาแข็งแรงจริงบางที
อืม อืม
ทำงานแบบแบกหามยังไม่หลุดเลยอะ
ไอ้คนเรานี่แปลกนะครับไอ้คนที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีมากมายมันก็มีผมบางทีนึกว่าตัวเองเป็นกระต่าย อย่างคุณธัญญาก็อยากจะมีมันก็ไม่
ใช่
มีนะครับวิธีหลอดแก้วนี่ก็ถือว่าสุดหนึ่งในวิธีของการที่จะทำลูกออกมาใช่
ค่ะ ใช่
ไหม
ใช่ค่ะใช้วิทยาศาสตร์ไม่สำเร็จ
จนก็ไม่สำเร็จอีก จนสุดท้าย
ก็ใช้วิธีการอุ้มบุญ
อุ้มบุญเลย
อุ้มบุญเลยให้พี่สาวมาท้องให้ค่ะเคยแบบจะให้น้องสาวตัวเองท้องแต่ว่า
น้องไมล่า
น้องไมล่า
โอ้ย
แต่ว่าแม่ไม่ยอมแม่บอกว่ายังสาวอยู่ยังไม่เคยแต่งงานยังไม่เคยมีลูกเดี๋ยวหุ่นเสียอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
พี่สาวเท่ก็เลยบอกว่าเขาลูกสามแล้วไงเขาก็บอกเนี่ยให้เขาท้องให้ไหม
ครับ
เขาก็เลย
ชื่ออะไรนะพี่สาว
ชื่อมิเชล
มิเชล
ค่ะอืม
เป็นคนใจกว้างมาก
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงที่รับหน้าที่เป็นการอุ้มบุญนี่แบบใจสุดๆเลยแต่ตัวพี่มิเชลนี่ก็มีลูกแล้ว
อืม มีสามคนค่ะคนโต14แล้วอะ
มีสามแล้ว โอ้โห
14คนเล็กเขา7 ขวบ เขามีลูกเร็วค่ะ
แล้ว แกยอมที่จะ ยอมพลีคล้ายๆว่า
ใช่ยอมท้องให้อีกคนหนึ่งอือฮึ
ยอมสละที่จะท้องให้อย่างเงี้ย โอ้โห
ก็ไปทำทีเดียวก็ติดเลยจริงๆแต่จริงๆใส่ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งค่ะได้ผู้หญิงคนเดียว
เดี๋ยววิธีใส่อธิบายนิดนึงมาเอาน้ำเชื้อจากคุณเป๊ก
ใช่
ไป ใส่ผสมกับไข่ของคุณธัญญา
ไปผสมเอาไข่ออกมา แล้วก็ผสมกันเป็นตัวอ่อน
อ๋อผสมไปก่อนข้างนอก
ใช่ค่ะผสมข้างนอก
แล้วก็
แล้วก็อยู่ที่ว่าได้กี่ตัวอย่างของแค่ได้14ตอนแรก ได้เป็นตัวอ่อน14 สมบูรณ์10ละลายครั้งแรก5สมบูรณ์จริงๆแค่3
อืม ฮะ
แค่ใส่ตัวเองอ่ะ3
เออ
ไม่ติดเลย ตอนนี้ก็เหลือ5
อ๋อ ผสมข้างนอกแล้วฉีดไปที่ตัวคุณธัญญาด้วยอืม
ฉีดเข้าไปใช่ค่ะ อย่างตอนพี่สาวที่ก็ ฉีดแค่2เพราะว่าหมอบอกกลัวว่า จะติดเป็นแฝด3แฝด2อะไรเงี้ยก็เลยใส่แค่2แต่สรุปติดแค่คนเดียว
อืม ผมได้ยินมาอันนี้ไม่ได้นางพยาบาลหรือใครเมาเนี่ยแบบได้ยินจากเพื่อนๆนี่แหละบอกเป๊กเข้าไปห้องนั้นแล้วต้องเอาน้ำเชื้อออกมาแล้วอายหรือเรียกธัญญามาช่วยหน่อย
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
เอ้ยจริงๆผมได้ยินมา
<laughs> ไม่ก็คือแบบเหมือนเขาก็
ไปอยู่กับเขาไหมตอนนั้นอยู่กับเขาไหม
อยู่ก็ไปด้วยกันค่ะ
อยู่ในห้องด้วยป่ะอยู่ในห้องด้วยป่ะ
ก็ไปด้วยอยู่ด้วย
โอ้
<laughs> ไม่ก็คือแบบเขาเขินอ่ะอายก็เลยแบบไปอยู่เป็นเพื่อน
เออ แล้วก็อยู่เพื่อนแล้วก็เป๊กก็เลย
อืม นะว่าพี่เป็กจัดการ
ทำ โอ้มันก็ได้อีก feel นึงนะเดี๋ยวผม
ไปลองดู
ปิ่นตอนนี้ปิ่นเขาอยากมีลูกสาว เขาอยากมีลูกสาวนะ
อืม
ปิ่นตอนนี้ผมก็เลยแบบคือเดี๋ยวถ้าแบบเราทำวิธี manual ก็คือไปหาปิ่นตอนคืนหวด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 เดี๋ยวมันจะออกมาลูกชายอีก
ค่ะได้ผู้ชายเดียว อะไรอย่างนี้ทำหมันแล้วได้ป่ะคะมีได้ไหม
เรื่องของหมันเนี่ยมันแก้ได้หมอบอกจริงๆนะผู้หญิงเนี่ยถอดหมันได้นี่ถ้าตากล้องเรามีกล้องตัวเล็กๆแบบหมอผมจะแยงเข้าไปให้กล้องไปสัมภาษณ์หมันปิ่นว่าจะยังไงต่อแต่มันไม่ได้อาจจะต้องเอาผูกติดอะไรได้อย่างแต่ว่า
อืม
เนี่ยเขาต้องทำวิธีนี้เพราะฉะนั้นแบบว่าก็โอ้โหผมอาจจะต้องไปลองทำแบบนี้ดูบ้าง
ทำหลอดแก้วเลยอย่างเงี้ยล่ะ
เออ
เลือกเพศเลย
อาจจะคัดเชื้อเนี่ยแหละ
อือฮึ
คัดเชื้อแล้วมาผสมก่อนแล้วยิงเข้าไปในปิ่นนี้ได้ไหม
ค่ะได้อันนี้ก็คือหลอดแก้ว
มันจะไปทำให้ซ้ำซ้อนยากวุ่นวายหลายขั้นตอนทำไมเนี่ยจริงๆแล้วแต่จะต้องลองดูนะฮะ
ก็คือ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเหนือธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่วิทยาศาสตร์แบบมันมหัศจรรย์นะคือคิดว่าคงมีไม่ได้แล้วอะ
การที่แบบ ได้ยินมาว่าคู่นี้ยังอยากจะมีลูกต่อ คนที่สอง
ก็ จริงๆก็คุยกันว่าอยากมีสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่รู้คือ พี่ไปก็คุยกับพี่สาวที่คุยกับมิเชลต่อแล้วเขาก็แบบเขาไม่ไหวแล้วอะเหมือนแบบอายุเขาก็เริ่มเยอะเขาจะ34ประมาณ34แล้วก็ลูกเท่ากับเขาท้องสี่คนแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม มันหน่วงเลยนะท้องสี่คนผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแค่ก็ คนเดียวก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันลำบากมากนะแต่ถ้ามีได้อีกก็ดีค่ะ
ครับ ก็ลองดูก็ลองเปลี่ยนแม่อุ้มบุญไปอีกเดี๋ยวก็
พี่ปิ่นดีไหมอะ
ก็ลองดูให้แมนนวลไปเลย <laughs> ว้ายไม่ใช่นะ อย่างคุณมิเชลพี่สาวธัญญาลูกพี่ลูกน้องที่อุ้มบุญเกิดน้องลียาออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ตอนเขาก็อุ้มท้องอยู่6 7 8 9 เดือนอยู่นี้ในท้อง แล้วก็ลูกก็ออกมาแล้วก็ต้องมามอบลูกให้กับน้องสาวตัวเองคือธัญญาแล้วเป็ก
อือฮึ
เขา รู้สึกไง มีคิดถึงลูกไหมมีเศร้าบ้างไหมมีร้องไห้ไหมโหอุ้มมาคุยมา9 เดือนอ่ะโอ้
อือฮึ ตอนแรกคิดว่าเขาคงจะไม่เศร้ามากเลยเพราะที่คุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาก็ เหมือนแบบรู้ว่าไม่ใช่ลูกเขาแล้วเขาก็ทำเขารู้ว่าเขาทำเพื่อ
อืม
ท้องเพื่อให้เราอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าหลังจากที่คลอดไปแล้วเนี่ยสามีเขามาเล่าให้ฟังว่าแบบแอบเห็นเขาร้องไห้อะไรเงี้ย
โถจริงเหรอ
ประมาณ2 รอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็จะมาหาแบบมาหาลียาทุกอาทิตย์เลยอะ
อืม
คงคิดถึงนะคะมาอุ้มทั้งวันมาแบบช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างนี้โตมาเราจะมีแผนวางแผนจะบอกน้องเลียยังไงบ้างว่าเนี่ยเกิดมาแบบนี้อย่างเงี้ยเราจะมีวิธี
ก็ต้องบอกความจริงทั้งหมดอะค่ะ
อืม
อืม
บอกตรงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือในทางกลับกันสมมติธัญญามีลูกกับคุณเป๊กเนี่ยออกมาเป็นน้องเลียออกมาอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้อุ้มท้องเอง
ค่ะ อืม
9 เดือนอย่างที่เขาคุยกันแบบค่าน้ำนม
อืม
แม่นี่มีบุญคุณใหญ่หลวงเลี้ยงลูกอุ้มลูกมาคุยกับลูกมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีขั้นตอนตรงนั้นเลย
ค่ะอ่าฮะ
แล้วพออยู่ดีมาวันดีเราไปที่อเมริกาปุ๊บได้ลูกออกมา
อืม
คุณพี่สาวคุณพี่น้องเราออกมาปุ๊บความรู้สึกมัน
ก็แว็บแรกที่เขาคลอดออกมาเนี่ย
ครับ
โอ้โห มันตื่นเต้นมากเลยอะมันบอกไม่ถูกอะมันรู้สึกว่าทำไมเรารักเด็กคนนี้จังเลยอะ
อืม
ก็ ตอนแรกเนี่ยที่เนี้ยพูดกับพี่สาวแท้ว่าแท้จะแบบความรู้สึกจะเหมือนแม่ไหมอะไรเงี้ยสามีเขาก็บอกนะเขาก็ไม่ได้ท้องลูกเขาเองเขาก็ยังรักลูกเขาทุกคนอะไรเงี้ย
เออ โอ้จริง
ใช่ไหม
จริงจริงจริงอันนี้จริงๆด้วยเพราะฉะนั้นความรู้สึกของธัญญาคงจะไม่ต่างกับแม่แน่นอนเพราะว่าขนาดพ่อ
อืม ค่ะ
เราไปผมเป็นพ่อคุณปิ่นคลอดลูกมาผมไม่รักลูกผมจะแทบจะเป็นจะตายเลยมันก็เหมือนกันความรู้สึกเหมือนกัน
อืม ค่ะ แล้วแบบคือที่ก็เลี้ยงเขาตั้งแต่เขาคลอดออกมาเลยเพราะอย่างที่อเมริกาตอนเขาคลอดเขาก็ไม่ได้เอาลูกไปอยู่ในห้องเด็กอะค่ะก็คือให้อยู่กับเราเลยแล้วพี่สาวที่เขาก็แบบ
ฮะ
เขาก็ไม่ยุ่งเลยค่ะเคยแค่เลี้ยงเองตั้งแต่วินาทีแรกที่คลอดออกมาเป็นคนตัดสายสะดือเองใส่แพมเพิร์สหรืออะไรทุกอย่างเองอะค่ะ
ตัดสายสะดือเองด้วย
ตัดสายสะดือเอง
สั่นไหมตอนตัดสายสะดือตอนนั้น
ก็มีบ้างนั่นก็ตื่นเต้นนะคะแบบ
ฮะ อยู่ในห้องคลอดเลยอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้
ใช่ก็ดูเขาคลอดตลอดส่วนพี่เป๊กก็ยืนอยู่หน้าห้องแอบฟังอะไรเงี้ย
ฮะ เป๊กช็อกอยู่เป๊กช็อกอยู่เป๊กมันเห็นอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้
คือจริงๆเขาให้พี่สาวที่เขาให้พี่เป๊กเข้านะคะคือที่อเมริกาเขาจะให้เข้า3
ฮะ
คนโรงพยาบาลที่คลอดเนี่ยแล้วพี่เป๊กเขาเกรงใจสามี
ฮะ พ่อ อืม
เพราะว่าคลอดธรรมชาติ
อ๋อคือแบบว่า
เขาก็เลยไม่ยอมเข้าก็จะมี
อืมอืมอืม
สามีพี่สาวธัญญาแล้วก็มีแม่ธัญญาแล้วก็มีตัวธัญญา3 คน
อืม
อยู่ในห้องคลอดค่ะ
เป๊กเกรงใจ
พี่เป๊กยืนอยู่หน้าห้อง
เออ